ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์มุนินทร์พงษาปาน คณบดีคณะนิติศาสตร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล จากคณะนิติศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามดังต่อไปนี้นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลนางสาวพรพันธ์เอื้อสุนทรพานิชเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายต้นสกุลวงศ์เพชรกันนายภวินชิตประสงค์เกียรตินิยมอันดับสองนางสาวปริยาพรทิพิทักษ์นางสาวฐานัทอมรพิรมรัตน์นางสาวทิติตาวงศ์สว่างสิรินายภวิทย์มาศพงศ์นายอิทธิเดชช่วยเกิดนายอภิสิทธิ์พินิจผลนางสาวเบญญาภาเพ็งบุญชูนายวชิรวิทย์อ่องคณานางสาวปรัชญาชาวสวนนายสรณัฐตันธนศักดานายวรุษสุขใสนายปานเทพนาคทิพพิมานนายณัฐสิงหสิรินางสาวบุญรักษาใหญ่สว่างนางสาวฐานิชาธนบุญงามนางสาวภักทีมาพันสายเชื้อนางสาวสิริวิมลกมลบูรณ์นางสาวภัทรวดีทับทองนางสาวณัฐมนตันวิรัตน์นายขวัญชัยสอนบรรจงนายสกุลพันธ์อาสาสรรพกิจนางสาวอริสราไลวานิชว่าที่ร้อยตรีธีรวัฒน์พัฒนวงศ์ชัยคูณนายพิพัฒน์เกียรติเชียงปวนนางสาววัฒนยางามขำนางสาวพิชนีศรีสันติธรรมนางสาวนิพรเอี่ยมสิรินายศิรวิทย์สิงคารวณิชนางสาวกันภัยไข้ครวนนางสาวสุธิยาชอบงามนางสาวชนิภากางกั้นนายธีวราลิมสุวรรณนางสาวนภัสวรรณไทยประยูนนางสาววสุนธราไพรด้วงนางสาวพรรัตน์วงศ์ชุติโรจน์นายธีรัตน์รัตนปนัดดานายเอกชัยอรุณรัตโนไทยนางสาวกนกวรรณปานสมบัตินางสาวเกณิกาพนาวัฒนวงศ์นางสาวนฤมลมีนิสัยนางสาวกมลพันธ์วิชิตสุรกิจนายเพชรมณีศรีอ่อนนายนราวิทย์ศักดิ์พงษ์พึ่งตนนางสาวศศิวิมลบัวบานนายฤทธิพงษ์คงแก้วนางสาวศศิภาเพิ่มพาณิชย์นางสาวลภัสสรอาทิตย์อุทัยนางสาวพัทรินิลวงศ์นางสาวศิริรัตน์พฤกษานางสาวดวงอาทัยยิ้มสรวนนางสาวชยานุชเพ็งเกร็ดนายธนรัตน์สวัสดิผลนางสาวสุภัตราชูชุมนายชวันวัฒน์หงส์รดารมนางสาวนวรัตน์สวยงามนางสาวศิรนาถอุ่นพันวาดนางสาววีสุดาอัศรสกรนางสาวสิครินทร์ศรีสุขนางสาวพิชยาตั้งประเสริฐนางสาวณัฐธิดาภควลีธรนายพันธกาขันเปี้ยนายคณาทิพย์มณีรัตน์นางสาวสีตางทวีพงศ์นางสาววริษฐาบูชาพันธ์นางสาวนิตนัดดาจินตนาวงศ์นางสาวพิชยาพรสมบูรณ์นางสาวพิทยาเลิศสวัยนางสาวกรกฎประดิษฐ์นางสาวปริยายามอนแก้วนายธีรพรช่วยโสภานางสาวพิชยาภาเที่ยงจิตนางสาวณัฐมนจันเพ็ญนางสาวธนวรรณสอดจันทร์นายประวันวิทย์ปทุมวงศ์นางสาวกัญญาพรจันชาวนา นิติศาสตร์บัณฑิต นายสุรพันธ์ขันทอง ร้อยตำรวจตรีหญิงปิยพรบุญยโสพล นางสาวรุจิรานาวิไลกุล นางสาวกลวัฒน์ยุติธรรมดำรง นางสาวริชยาพัฒน์ม่วงทอง นายบุญยฤทธิ์คูศิริรัตน์ นางสาวสุภัคชนาศรีสด นายชัยวัฒน์แก้วนันตชัย นางสาวสุพิชยาน้อยยม นางสาวอัศมาสาและ นางสาววิภารัตน์สุวลักษณ์ นางสาวยาดาอุสาหะ นางสาวชนิดนาชัยบุตร นางสาวสุขุมานเทียนชัย นางสาวธัญชนกเล้ารัตนานุรักษ์ นางสาวสุวพัฒน์รุ่งสว่าง นางสาวสัพรัตน์จันทราช นางสาวพิมพ์สอนสิริภาคินัย นางสาวจิรัชยารุ่งเรือง นางสาวอินทุอรทิชากร นายนวพลสายวุฒิ นายคชากรพาหุรัตน์ นางสาวออนวัญญางามสง่า นางสาวนันทิชาดิลกขมารักษ์ นางสาวเนติมาท้าวหมื่น นายธงชัยเจตรัตพงศ์ นางสาวน้ำทองรอดนิยม นางสาวธัญชนกศรีจันทอง นางสาวแพลนพันธ์พิลาทอง นายรพีพัฒน์รัตนวงศ์ นางสาวณชยาแก้วพินิจ นางสาววนัสนันท์กลิ่นประทุม นางสาวภาวินีธามาศ นายกำพลเกตจันทร์ นางสาวชวิสาฉัตรเนตร นางสาวเนชนกอุสาจิต นายกิติคุณหว่างเพียร นางสาวชมพัฒสอนทองพลาย นางสาวสุภัตราเหมือนการ นางสาวสุพัชชามาถนอม นางสาวนิชยาเจริญรัตศักดิ์ นายตุลธรไพศาล นางสาวชวิสาฉัตรเนตร นางสาวเนชนกอุสาจิต นายกิติคุณหว่างเพียร นางสาวชมพัฒสอนทองพลาย นางสาวสุภัตราเหมือนการ นางสาวสุพัชยาค่าถนอม นางสาวนิชยาเจริญรัตศักดิ์ นายตุลธรไพศาล นายประสบชัยศรีหวบ นางสาวพิชยาเด็ดเกลี้ยง นางสาวพชชนเจ๊ลือแม นางสาววิชยารัตน์ธนานันตวงศ์ นางสาวสิริธรรมมุกแจ้ง นายธนวีนิยมทรัพย์ นางสาวชนกนันแก้วมตะวงศ์ นางสาววิชยารัตน์ธาดานันตวงศ์ นางสาวสิริธรรมมุกแจ้ง นายธนวีนิยมทรัพย์ นางสาวชนกนันแก้วอมตะวงศ์ นางสาวภริตามาลากิจสกุล นางสาวพัทยารัตนพิญโยทิพย์ นางสาวทิยาธรพักไพโรจน์ นางสาวธีรดาศักดิ์สุนทร นางสาววิชิตาตริงจงจิต นางสาวดรินรักการทราช นายกันตชาติจริยวัฒน์ นายบุญยสิทธิ์ทองโพ นายนิติพลพงศ์ศรีสุขวงแพร นางสาวสุพนัทแก้วแดง นางสาวชยาดาโพธสาลี นางสาวน้ำเพชรพจนวิราช นางสาวสุดารัตน์อมรสินวรพล นางสาวทวันรัตน์ฉันแต่ง นายภูรณัฐอุญจนำ นางสาวทัศพรรุ่นจว่าง นายพัชรพลวโรภาส นางสาวรัศมีประโยชน์ นางสาวพิรการมีสุวรรณ นางสาวประวรรณรัตน์วีรณพัฒนาสุวรรณ นายณัชชานนท์บุญมา นางสาวอรพันธ์สุภเสถียร นางสาวพิยาภักดิ์คงสถาพรกุล นางสาวณัฐิชาบัวคลี่ นายธนงเกียรติมาตายา นายอัธฤทธิ์เต็กจินดา นางสาวมุกเจียมจีรัตกุล นายมานนท์รัตนนาคะ นางสาวพัฒนานันท์สิทธิจัญญาวัน นายณัฐพงษ์โสพล นางสาวกันทิชา บุญทวี นายณัชชานนท์บุญมา นางสาวอรพันธ์สุภเสถียร นางสาวพิชาภักดิ์คงสถาพรกุล นางสาวณัฐิชาบัวคลี่ นายธนงเกียรติมาตยา นายอัตฤทธิ์เต็กจินดา นางสาวมุกเจียมเจียมธีรกุล นายมานะรัตนนาคะ นางสาวพัฒนันสิทธิจัญญาวัน นายณัฐพงษ์โสพล นางสาวกันทิชาบุญทวี ว่าที่ร้อยตรีวรพจน์เอื้อนภาพร นางสาวเพ็ญพิชชาเลี้ยวไพโรจน์ นายสืบสกุลระวีการ นางสาวณัฐยาบุญทศ นางสาวเบญสิริเวชราวุธ นายภูรินทร์ศรีราย นางสาวนภัสสรศรีสาคร นายธนงเกียรติมาตยา นายอรรถฤทธิ์เต็กจินดา นางสาวมุกเอกเจียมจิรกุล นายมานะรัตนนาคะ นางสาวพัฒนันสิทธิจัญญาวัน นายณัฐพงษ์โสพล นางสาวกันทิชาบุญทวี ว่าที่ร้อยตรีวรพจน์เอื้อนภาพร นายสืบสกุลระวีการ นางสาวรัตยาบุญทศ นางสาวเบญสิริเวชวราวุธ นายภูรินทร์ศรีราย นางสังและพัฒวรรณศรีสาคร
นางสาวนิชการชัยชนะ นางสาววิรางรองบุญเทศ นางสาวณัตติยาสุปไตย นางสาวพิมพิชาตันติเสวี นางสาวธานุตราปีดีมหาโชค นางสาวการดาพงพันศกร นายสุรินทร์จังคสิริ นายปัทวีมงคล นางสาวพรสุพางวุ่นชุม นายรัฐพันธ์ นายปัทวีมงคล นางสาวพรสุภาวุ่นชุม นายรัฐพันธ์สุวรรณรัตน์ นายวิทยวัฒน์ติรพัฒน์ นายวรชนรักรณรงค์ นางสาวแพรพันธ์อุไรวงศ์ นางสาวจุฬารักษ์วงศ์สิริ นางสาวณัชยาเชี่ยวชาญ นางสาววนิดานาคศรีสุข นางสาวทิพวรรณใหม่อุด นายวิทวินขอบุญส่งเสริม นางสาวณัฐรัตน์สินทุชัย นางสาวลภัสกรโชติวิทิตธรรมรงค์ นางสาวพิชยาอินทุรัตน์ นายสิทธินนท์วรภัทรชัย นางสาววิรัชยาเรียงทอง นายเอกดนัยเจริญพงษ์อนันต์ นางสาวศิริกรบัวขาว นางสาวอชิรยาแก้วศรีนวล นายปองภพรุจิราบัตร นางสาวจิตรวรรณพัฒนสะคู นายสุประดิษฐ์สร้างอำไพ นางสาวจิตวัฒน์พัฒนสะคู นายสุประดิษฐ์สร้างอำไพ นางสาวณัฐนรีนิพาเกษม นางสาวระดาคล่องพยาบาล นางสาวภวิทพรนันทศรี นางสาวนริชพรศรีเนียง นางสาววนัทปรีดาดีเสมอ นางสาววิชดาสมมิตร นางสาวปารุดาพาราราม นางสาวสาวิตรีปานสัง นางสาวสุภวิทย์แก้วตระกูลพงศ์ นายณัฐนันท์ชัยมนตรี นางสาวเรกวริศวรฉัตร นางสาวอธิยานีเย็นสวง นางสาวนิชาพัฒน์เกิดคล้าย นางสาวรุจิรัตน์สิริวัฒนานุกูล นางสาวสุภักธิดาชื่นคลัง นางสาวออนนิชาทองสำริด นางสาวเรี่ยมพลอยกุศลชู นางสาวกันตาปรัชเจริญวณิช นายไกรวิทย์โถบำรุง นางสาวพนิษการยืนยง นางสาวแพงแพงกุรัตนาม นางสาวรุจิรัตน์สิริวัฒนานุกูล นางสาวสุภักธิดาชื่นคลัง นางสาวออนนิชาทองสำริด นางสาวเรี่ยมพลอยกุศลชู นางสาวกันตาปรัชเจริญวณิช นายไกรวิทย์โถบำรุง นางสาวพนิษการยืนยง นางสาวแพงแพงกุลัตนาม นายธีรโรจน์รัตนประพันธ์พร นายชยุทธโชติช่วย นายนิติพลเพ็งน้อย นางสาวณัฐวรรณน้อยทุ่ง นายพงศพักทัดทอง นางสาวชดาพรเส้งหะ นายตนุพัฒน์สัจไทย นางสาวสิริประภาผลส่ง นางสาวธนพรพจน์จำเนียน นายอดิเทพพินทุทอง นายณัฐวัฒน์ซิมเจริญสถาพร นางสาวปณิตาแพทย์เมืองจันทร์ นางสาวกนกวรรณกันทิมา นางสาวกนก กมลชนกดำแก้ว นางสาวอารยาลบพื้น สิบตำรวจโทสดายุถึงเจริญ นายชาคริตอุทิสานนท์ นางสาวเจรนันท์อุณหสุวรรณ นางสาวสกายทองไพบูลย์ นางสาวกชกรมาลาคำ นางสาวสิริยาพันธ์พลเดช นางสาวจันทิราชาวพงศ์ นายวุฒิชัยไมตรี นายณัฐรันทกิจธนวัฒน์ นางสาวอภิชยากงกุล นายเจษฎาแก้วนรา นางสาวจิตรพัฒน์จิตบุญกุลธร นางสาวพิมวิภาสุวรรณ นางสาวสุพิชชาธำรงธนานุรักษ์ นางสาวปรุณปฐมสุขสวัสดี นายวัฒนะใฝ่เด่นดี นายดีนะคำเมือง นายกัทนะเร่งดารา นายสิทธิพรสิทธิ นายวัฒนะใฝ่เด่นดี นายดีนะคำเมือง นายกันธนัทเร่งดารา นายศิรพัฒน์ศิระสนธิ นางสาวเจตนิพิษสิริวัล นางสาวสุกัญญาตั้งตระกูล นายเพิ่มพูนศรีมารักษ์ นางสาวสาวภาปรากฏดี นางสาวสิริการขุนนรงค์ นางสาวปิตินัชชูบางบ่อ นางสาวสวรักษ์สุโขวัฒนกิจ นางสาววริศราทองรื่น นางสาวเยาวเรศบุญเพิ่ม นางสาวอัชนาพวงสุดรัก นางสาวพิชากรวรรณเสวก นางสาวยานัชรารัตนพรหม นายกสิดิษฐ์บุญญาวนิช นางสัตพรปิตุเตชะ นางสาวธัญธรจินตพัฒนพงศ์ นางสาวพรนิภาสุขเกษม นางสาวสันสวรรค์ชูทองรัตน์ นางสาวพันธิรานาคพงศ์ นายศิโรจน์แตงอ่อน นางสาวไปรดาจันทรพิรม นายวงศธรจันลุน นางสาวพิชยาจันทิมา นายธนพงศ์คงเอี่ยมพิธี นายศิโรจน์แตงอ่อน นางสาวไปรดาจันทรพิรม นายวงศธรจันลุน นางสาวพิชยาจันทิมา นายธนพงศ์คงเอี่ยมพิธี นางสาวพิมศินีปานแก้ว นางสาวพัตติมาแซมเพชร นายสุภวัฒน์จารุพันธ์ นางสาววิรัชยาโมนกุล นางสาวจุติพรบำรุงเมือง นายนิติกรโคชทอง นางสาวชวรรณรัตน์จันทวงศ์ นางสาวณัฐนภัสอินทสโส นางสาวทิติมาโสมนัสเลิศ นายพริศวิพุทธิกุลวาท นางสาวชนินาถศรีวงศ์ นางสาวณัฐมนมหิตยาพร นายธนิกโกศิวงศ์สกุล นายคทาพร รุ่งจิรารัตน์ นางสาวอาริยาปาลี ว่าที่ร้อยตรีกันกัลยา นายธีรเมธชัยวุฒิ นางสาวธีรารัตน์มั่นกิจ นางสาวธาริณีพุกชานค้า นายณัฐพชรเจริญรัตนวรโชติ พันตำรวจตรีหญิงขวัญรุ่งอ่อนละออ นางสาวปาชิรารัตน์ วิจิตรหิรัญการ นางสาวนาตยาเชษฐโชติรส นายอเนกสมดี นายยุทธนาแสงทอง นางสาวโชติรสเอี่ยมมณีสิริ นายอเนกสมดี นายยุทธนาแสงทอง นางสาวโชติรสเอี่ยมมณีสิริ นางสาวกุลธิดาอินทรนุช นางสาวปานิสราเทียนอ่อน นายกฤษดาประเสริฐบุรณกุล นายรัตนิตินิติอาภรณ์ นายธนพัฒน์ปัญญาเฟื่อง นางสาวเยาวภาตะทองด้วง นางสาวณัฐิชาชื่น ชื่นเชื่อม นางสาวนิตยานินผาย นางสาวสุรีรัตน์สิทธิรังสีนภา นางสาวพิมพ์กมลนิติคุณทรัพย์ทวี นางสาวพิชชาพัฒน์คงอยู่ดี นางสาวสุพิชาเมธพัฒน์ นางสาวสุพิศราแก้วโสภาค นางสาววราพรแซ่ตั้ง นางสาวสุพิชาเมธพัฒน์ นางสาวสุพิศราแก้วโสภาค นางสาววราพรแซ่ตั้ง นางสาวอชิรยากสิยพงศ์ นายนิตินันท์ศรีสวัสดิ์ นางสาววันวิสาธุรกิจเสรี นางสาวทัชนาประภาภูวโรจน์
นางสาวพิชยาครประภาดา นางสาวชัญญาศรีสุวรรณ นางสาวเพ็ญพิชาจ่ายเพ็ญ นางสาวณัฐนันท์เรืองเมธาพันธ์ นางสาวภัทรศยาศรีพิลม นายกฤชณัฐสุวรรณเทวาคุป นายประทีปโชติอุณหาสิริพร นางสาวณัฐวรรณวัฒนสุวรรณ นายวัฒนัย วัฒนธาดากุล นางสาวภัคพรลาวัลย์ประเสริฐ นางสาวลักษิตาหลาแสงเมือง นางสาวชนิดนันทรสูงเนิน นางสาวเจนจิราซื่อต่อศักดิ์ นางสาววริศรามีแก้ว นายพิเศษนันตะหมด นางสาวสิริหทัยจิตพัฒนากุล นางสาวณสุดาสังทอง นายมนัสสิทธิ์กันทิวาส นางสาวพัชราเลื่อนจันทร์ นางสาวทิพรดาผุษดี นายจักรินทร์วงศ์ชัยพาณิชย์ ว่าที่ร้อยตรีหญิงจีรนันท์อินตา นายอภิรักษ์พัวบัณฑิตกุล นายจักรินทร์วงศ์ชัยพาณิชย์ ว่าที่ร้อยตรีหญิงจีรนันท์อินตา นายอภิรักษ์พัวบัณฑิตกุล นางสาวรัฐการภัทรดุลพิทักษ์ นางสาวริสาเจียง นางสาวประภัสสรวิวัฒมงคล นางสาวสิริยากรมากพูน นายอัศวินทองคำ นายศิรวิทย์สุพรรณ นายสาวแพรพลอยต่างใจ นางสาวธัญสุพังพัฒนพาน นางสาววริศราวิไลวงศ์ นายอภิวัฒน์สิทธิสาร นางสาววรังกุลรุ่งราม นางสาวชดาวันนินิกร นายชยุทธราชศรี นางสาวชุติการสุขอารี นางสาวภารวีนบวิง นางสาวฐานิกาอิ่มใจ นายวรัตน์เจริญสิริโชติ นางสาวกมลพรอินตายศ นายพีระวงมา นางสาวชนาการร่วมเงิน นางสาวณัฐินันท์บัวจันทร์ นางสาวเจตนาการกิจทวีโยธิน นายชวกรวณิชอาภาพันธ์ นางสาวเบญจวรรณตวงหิลานวิมล นางสาวกัญญารัตน์วังคหาส นางนายชวกรวณิชอาภาพันธ์ นางสาวเบญจวรรณตวงหิรัญวิมล นางสาวกัญญารัตน์วังคหาสนางสาวอธิมาปทุมวัน นายสรวิทย์ชนรัตน์ นายสฤษดิ์พงษ์บุญเซ้ง นายดลพัฒน์พุนเพิ่ม นายเศรษฐวิทย์คุณอุดม นางสาวภาวินีคุมสติ นางสาวมนรดามีแดง นายวสันต์พรหมเมือง นายจิรพัฒน์อินพัฒน์ นายกรกฎเจริญจิต นางสาวฟาติมาหวังพุกเชน นางสาวเจนจิลาขันธสิกรรม นายจตุรพัฒน์เบี้ยมุกดา นายชยพลเทียนรังสี นายสุภวุฒิใจบุญ นายชานรงค์จันเดช นายสุรเกียรตินวลยานัท นายธีรยุทธ์จำปางาม นายวนิชรัตโนภาส นายศักรินทร์ปุยเจริญ นางสาวลักษมนกิติสิมานนท์ นางสาวปวรรณรัตน์รัตนรัตน์ นางสาวสุปานีมีสวรรค์ นางสาวลักษมนกิติสิมานนท์ นางสาวปวรรณรัตน์รัตนรัตน์ นางสาวสุปราณีมีสวรรค์ นายณพันธ์สิริธรานนท์ นายพานุพงษ์ตะวัน นางสาวชนะชิดาเล็กกระจ่าง นางสาวนันทรัตน์กิติสุขสถิต นางสาวชลิดาวงศ์อภิพัฒน์ นายเปี่ยมชนดำรงสุนทรชัย นางสาวณัฐยาสนธิ นางสาวปฐมพรมารีถาวร นายทันเรืองแก้ว นายจิรันธนินกิรติกิติพัฒน์ นางสาวสรารัตน์แก้วสว่าง นายสุภัทรานางสาวสุภัทราอังคาสาย นายอมรเทพโมราสิน นายวัฒนยูประเสริฐเมือง นางสาวสันสนีศรีดำ นายสมบัติผ่องศรี นายศศิพงษ์งามศรีขำ นางสาวรัชดาเพ็งนรพัฒน์ นายธนาคมธรรมชื่น นางสาวประนอมโอวาททัศนี นายพีรศักดิ์เจนธนากุล นายรังสรรค์เอี่ยมปีชา นายชยธรเครือบุตรดา นางสาวจินตนาสุภศรีวสุเศรษฐ์ นางสาวศิริลักษณ์ภักดีโต นายทิติศักดิ์อาภาจิระวงศ์ นายปรัชญาการจนพบู นางสาวนิสาพรสุทธิมาน นางสาวศิริลักษณ์ภักดีโต นายทิติศักดิ์อาภรณ์จิระวงศ์ นายปรัชญาการจนพบู นางสาวสินิสาพรสุทธิมาน นางสาวทิตพรมณี นางสาววิภาวดีจงใจมั่น นางสาววทัญญาพลุงรัตน์ นายปฏิพัฒน์วรโพธิพัฒน์ นางสวรรยารัตนราช นายมนัสนินกลัด สาขาวิชากฎหมายธุรกิจหลักสูตรนานาชาติ นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายกันทรสุภัทธาดารัตน์ นายปรินทร์เหล่ามนศักดิ์ นางสาวลลิตาถาวรวิริยานันท์ นางสาวประภาวรินทร์สารวงสุด นางสาววิรยาเดชเดโช นางสาวกนกพรลำเจียกเทศ นางสาวสุภการพดุงศิริพานิช นางสาวลักษมนวิวัฒนพงศักดิ์ นางสาวกัญญารัตน์เทียนวงเสถียร นางสาววาสินีวงเสา นางสาวปาจรีพรล้ำฟ้า นางสาวจิตราการโตสุกลวัน นางสาวแพรวพันธ์กิจทานทอง นายรวินชอบใช้ นางสาวจุฑารัตน์สว่างกิจ นางสาวกุลพัฒสอนโสสกุลวัฒนา นายพันธวัฒน์เกตมาราสิรินี่เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวธัญพันธ์เกวรินทร์สฤษดิ์ นายอรินทร์เหล่าบุญชัย นายกสมพันธ์ยุทธนา นางสาวพัชรวรรณรุจิรชุน นางสาวกัญญพัฒน์จันกิติวุฒิ นางสาวศิริพิษม่วงนนท์ นางสาวคุณอาภาสุรวรกุล นายพิศวัตรปางพุทธิพงศ์ นายสุปาติสายเชื้อ นิติศาสตร์บัณฑิต นายเจพัฒน์ยุวพันธ์ นายธนดลรุ่งเรืองนรเวช นายกสิดิตโมกมงคลกุล นางสาวพิริยาเด็ดแก้ว นางสาววิรันพัฒน์สุทธิวัฒนากุล นายธนพัฒน์อังคสยาวัฒน์ นายจิรัตน์เด่นวดีวานิช นายโทมัสชุงโรเบิร์ต นางสาวปาริสาปัทมเนตร นางสาวโยธิตาเกตอิน นางสาวปาริสาปัทมเนตร นางสาวโยสิตาเกตอิน นางสาวจีรัชยาอุทัยสาง นายพิชระเหล่าบุญชัย นายมิเชลผลวิสุทธิ์ นายอิสระวัฒนวิโรจน์กุล และนายปราโมทชื่นขำ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ